ลดเร็ว ปลอดภัย ไม่โยโย่ค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำแตงกวาค่ะ แตงกวาเป็นผักที่มีแคลอรี่ต่ำค่ะ ให้พลังงานเพียง 16 กิโลแคลอรี่ต่อ 100 กรัม นอกจากนี้ยังเป็นผักที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบหลักถึง 95% นะคะ จึงทำให้แตงกวามีปริมาตรมาก เมื่อเทียบกับน้ำหนักทำให้รู้สึกอิ่มได้นานขึ้น จึงเหมาะกับการลดน้ำหนักค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำปั่นให้ดูนะคะ นอกจากนี้แตงกวายังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันการเสื่อมของเซลล์ ซึ่งอาจนำไปสู่การสะสมของไขมันในร่างกายนะคะ นอกจากนี้แตงกวายังช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายได้ด้วยนะคะ ซึ่งอาจช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลดน้ำหนักได้อีกด้วยนะคะ การดื่มน้ำแตงกวาจึงมีประโยชน์ต่อการลดน้ำหนักดังนี้ค่ะ ให้พลังงานต่ำ ทำให้รู้สึกอิ่มได้นานขึ้น มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันความเสื่อมของเซลล์ ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายนะคะ การดื่มน้ำแตงกวาเพียงอย่างเดียวอาจไม่สามารถลดน้ำหนักได้อย่างเดียวนะคะ จึงจำเป็นจะต้องควบคู่ไปกับการควบคุมอาหารและการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วย วิธีการดื่มน้ำแตงกวาเพื่อลดน้ำหนักนะคะ สามารถทำได้แบบนี้ค่ะ นำแตงกวาของเรานะคะ มาหั่นปอกเปลือกออกด้วยนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ปอกเปลือกแตงกวา หั่นแตงกวาเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อปั่นให้ละเอียดนะคะ แล้วก็นำไปกรอง จะใส่น้ำแข็งด้วยก็ได้นะคะ เติมน้ำเย็นเข้าไปเพื่อความสดชื่นนะคะ ดื่มน้ำแตงกวาแทนน้ำเปล่าได้ทุกวันเลยนะคะตัวนี้ นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มรสชาติของน้ำแตงกวาได้โดยการเติมน้ำผึ้ง น้ำมะนาว เกลือ หรือสมุนไพรอื่นๆ ได้ช่วยด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ดีแบบนี้นี่เองนะคะ นี่ดื่มกินเล่นๆ ก่อนทานอาหาร แนะนำก่อนมื้ออาหารนะคะ แตงกวาก็อร่อยนะ ทานเล่นไปด้วย แล้วก็ดื่มน้ำแตงกวาไปด้วยนะคะ อร่อยและมีประโยชน์ค่ะ ทานได้ทุกวันยิ่งดีเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์